สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Shark TV กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมผมจะมารีวิวเกม Jurassic World The Game นะครับผมก็เป็นเกมที่ออกมานานแล้วนะฮะแต่ผมเพิ่งนึกอยากจะรีวิวนะครับผมก็เกมเกมนี้จะเป็นเกมในการจำลองนะฮะสวนสนุกไดโนเสาร์ตามแบบในหนังเลยนะครับผมคุณสามารถสร้างสวนสนุกไดโนเสาร์ของคุณเองได้โดยการการจัดเรียงนะครับผมสามารถจัดเรียงได้อย่างอิสระนะครับผมตามนี้เลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมา พูดถึงระบบของเกมนี้ในหลายๆแบบนะครับผม ซึ่งเกมนี้มันค่อนข้างที่จะใช้โทรศัพท์ที่ต้องมีประสิทธิภาพนะครับผมซึ่งผมเคยใช้โทรศัพท์รุ่นรุ่นหนึ่งมาแล้วนะฮะไม่สามารถเล่นได้นะครับผม ซึ่งผมมีเอ่อโปรแกรมช่วยเล่นนะฮะนั่นก็คือ BlueStacks ที่ผมใช้อยู่นะครับผมเวอร์ชั่น สองจุดสี่จุดสี่สี่ นะครับผมคุณจะสามารถเล่นเกม Jurassic World ได้แล้วก็สามารถรับชมภาพที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพได้นะครับผมนี่ก็คือโปรแกรมที่ผมแนะนำนะครับ เอาละแต่ก่อนอื่นผมต้องขอปิดเสียงเพลงก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะรบกวนการอธิบายนะครับผมเอาละครับอย่างแรกที่ผมจะอธิบายก็คือตัวละครในเกมนี้นะครับผมก็จะมีอยู่หลายเผ่านะฮะก็นับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าทั้งหมดหกเผ่านะครับผมก็เผ่าแรกจะเป็นพวกกินพืชอย่างพวกไทรเซราทอปส์สเตโกซอรัสอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนต่อไปก็เป็นพวกกินเนื้อก็แน่นอนครับผมไทแรนโนซอรัสสไปโนซอรัสนั่นเองนะครับผมพวกครึ่งบกครึ่งน้ำอันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับผมก็ขอผ่านไปนะฮะ ตัวที่สี่พวกมีปีกนะครับผมอย่างเทอราโนดอนทาเพจารานะครับผมแล้วก็พวกอาศัยอยู่ในทะเลและอันที่หกอันนี้จะพีคสุดก็คือการนำมาฟิวชั่นนั่นเองนะครับผมก็คือการนำไดโนเสาร์สองชนิดมารวมกันเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่นั่นเองนะครับผม ผมขอขยายในเรื่องของสัตว์ทะเลนะครับผมสัตว์ทะเลนั้นจะแยกออกมาอีกสามประเภทนะครับผมอ่ะผมพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่านะครับสัตว์ทะเลนั้นจะแยกออกมาอีกสามประเภทซึ่งประเภทแรกผมเดาๆว่าน่าจะเป็นพวกที่อาศัยอยู่ประมาณผิวๆน้ำนะครับผมน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ส่วนพวกที่สองจะเป็นพวกมีกระดองครับผมพวกมีกระดองแข็งอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนพวกที่สามน่าจะเป็นพวกน้ำลึกนะครับผมสังเกตได้ชัดอย่างแอมโมไนต์นะครับผมคงจะอยู่ในน้ำลึกแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นการเพิ่มเลเวลไดโนเสาร์แต่ละตัวนะครับผมอ่ะผมขอสาธิตให้คุณผู้ชมดูกันก่อนนะฮะเออเอาตัวไหนดีนะ เอ ออ่าสเตโกซอรัสละกันนะครับผม อ่ากดเข้าไปดู นี่นะครับผมสเตโกซอรัสนะครับผมเลเวลสิบซึ่งในการอัพเลเวลนั้นคุณต้องให้อาหารมันนะครับผมอ่าอย่างเช่นตัวนี้เลเวลหนึ่งนะฮะคุณก็กดให้อาหารไปนะครับผม ซึ่งจะกดรวมๆแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะกดทั้งหมดห้าครั้งนะครับผมแต่ละครั้งก็จะใช้อาหารที่มากขึ้นนะครับผมอ่าผมกดให้เต็มเลยดีกว่านะฮะ อ่าและสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือการ อีโว นะครับผมการ อีโว นั้นจะเป็นการเพิ่มขีดจำกัดไดโนเสาร์ตัวนั้นนะครับผมจากเลเวลสิบก็จะเป็นเลเวลสิบเอ็ดนะครับผมซึ่งเลเวลสิบเอ็ดนั้นก็จะจะสามารถอัพได้ถึงเลเวลยี่สิบเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะ นี่นะครับผมในการอัพเลเวลนั้นจะต้องใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ใช้ ดี เอ็น เอ หกสิบ อันนะครับผมอ่ะกดไปเลย นี่แล้วคุณผู้ชมก็รอไปนะครับผมซึ่งลักษณะของไดโนเสาร์ตัวนั้นก็จะแตกต่างไปด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอเรียกเวลาแล้วกันนะฮะ อ่าแล้วก็การ อีโว น่าจะมีการ fail กันเล็กน้อยนะครับผมก็จะทำให้หงุดหงิดอยู่พอสมควรเลยนะฮะ อ่าเสร็จแล้วครับผม นี่ครับผมจะมีลายเพิ่มขึ้นนะฮะในการอัพ หรือการเพิ่มขีดจำกัดนะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างออกไปซึ่งเดี๋ยวผมพาคุณไปดูเลเวลตันอ่าไทแรนโนซอรัสของผมนะฮะ เห็นได้ชัดว่าจะมี detail ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งเป็นผลมาจากการอัพเลเวลตันนะครับผม ผมขอขยายในเรื่องของการอัพเลเวลก่อนนะฮะคือไดโนเสาร์ทุกตัวนะครับผมในปัจจุบันสามารถอัพตันได้ที่เลเวลสี่สิบนะครับผมและเมื่อเลเวลสี่สิบไปแล้วคุณสามารถนำมันมาฟิวชั่นได้นะครับผมแต่มันก็แล้วแต่ตัวด้วยนะฮะอาจผมกดให้ดูก่อนนะครับผมนี่การฟิวชั่นนะฮะคือไทแรนโนซอรัสฟิวชั่นกับเวโลซิแรปเตอร์ก็จะกลายเป็นอินโดมินัสเล็กนะครับผม ส่วนพวกที่ไม่สามารถฟิวชั่นได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะฮะทาเปจาราทาเปจาราอยู่ไหนทาเปจารา ทาเปจารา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 อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยเป็นการผมเพิ่งจัดสวนใหม่นะครับผมเลยยังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่แล้วก็ยังจำที่ไม่ได้ด้วยนะฮะ โอ้ผมขออนุญาตหาสักครู่นะครับผม อ่าผมเจอแล้วนะครับผมนี่ครับผมทาเปจารานะฮะเลเวลสี่สิบแล้ว ซึ่งมันไม่สามารถไปฟิวชั่นกับใครได้นะผมมันก็จะขึ้นว่า max level นะครับผมซึ่งเลเวลตันแล้วนะฮะ เรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของการ battle การต่อสู้นั่นเองนะครับผมซึ่งคุณสามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้โดยการกดตรงนี้นะครับผมปุ่ม battle มุมซ้ายล่างนะครับผมซึ่งเข้าไปแล้วคุณก็จะเจออีเวนต์ต่างๆมากมายนะครับผมให้คุณได้ต่อสู้อันนี้ก็จะเป็น Battle Stage นะครับผมซึ่งจะสามารถต่อสู้ได้ตามเลเวลนะครับผมอย่างเช่นผมเลเวลสี่สิบเก้าผมก็จะสามารถต่อสู้ได้ถึง stage ที่สี่สิบเก้านะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็น arena นะครับผม arena ของพวกสัตว์บกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของพวกในทะเลนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็น Boost Arena นะครับผม คุณสามารถใช้ boost ได้ในการต่อสู้นะครับผม อันนี้เป็นบอสครับผม เป็นบอสในอีเวนต์ในตอนนี้นะฮะ และอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับผม ซึ่งก็จะลงให้คุณผู้ชมได้ดูในท้ายคลิปนะครับผม อ่ะ Arena ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอขยายในเรื่องของ Booster Arena นะครับผมที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปนะ ซึ่งคุณสามารถหา boost ได้จากในนี้นะครับผม ซึ่งจะมีสี่พี่น้องเวโลซิแรปเตอร์นะครับผมที่คุณผู้ชมได้เห็นในหนัง Jurassic World นะฮะ มีชาลี เอโค เดลต้า แล้วก็บูนะครับผม ซึ่งแต่ละตัวนั้นจะให้ boost ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม อย่างเช่นของชาลีจะเป็น boost ประเภทโจมตีนะครับผม บวกโจมตีแล้วก็ลบเกราะนะครับผม ส่วนของเอ็กโคจะเป็นพวกเอ่อ ลบ boost นะครับผม มีอยู่มากมายเลยนะฮะ ซึ่งจะเป็นสายลบ boost นะครับผม ส่วนเดลต้าจะเป็น support นะฮะ คอยเพิ่ม boost ต่างๆให้เรานะครับผม บูจะเป็นสายป้องกันนะครับผม เพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่มเลือดนั่นเองนะครับผม ซึ่งคุณสามารถหา boost ได้โดยการกด Enter เข้าไปครับผม ซึ่งผมได้ฝึกมันเสร็จไปแล้วนะฮะ ก็จะต้องรอเวลานะครับผม อ่ะผมกดให้ ผมจะลองให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผม อ่ะกดไปเลย นี่นะครับผมจะ ซึ่ง ในการได้ boost มานั้นคุณจะต้องกดตรงนี้ครับผมว่าคุณจะเลือกจะใช้ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท หรือจะใช้เงินสองนะครับผม อ่ะผมใช้ ห้าพัน อ่ะกดไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าเกจจะเต็มนะครับ ไอสัตว์อะไรเนี่ย อ่ะพอเกจเต็มแล้วคุณก็จะได้สุ่มนะครับผม boost นะครับผม ก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขยับไปจะไป โอ้แจมเลยได้การ์ดมานะครับผมก็ถือว่าดีพอสมควร คุณจะได้อะไรที่หลากหลายมากกว่า boost นะครับผม อ่ะกดไปเรื่อยๆครับผม อันนี้เป็น แต้ม วี ไอ พี นะฮะ อ่ะกดต่อครับผม ซึ่งในแต่ละรอบก็จะใช้จำนวนเงินแล้วก็ของที่มากขึ้นนะครับผม แต่การ์ดคุณก็จะได้ boost ที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผม อย่าไป อย่าไป ขออีกนิด อีกนิด อีกนิด อีกนิดนึง เข้าไป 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 อือหือ ไม่ได้ ไม่ได้ครับผม อ่ะกดไปต่อครับ อ่า boost ที่สามแล้วครับผม จะได้ของที่ดียิ่งขึ้นนะฮะ ทำไมแถบเยอะอย่างนี้เล่า นะครับผม ได้มาฮะ ชัดเจนเลย ขั้นต่อไปผมขอไม่กดนะครับผม มันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับผม เอาไปลง arena ยังดีกว่าอีกนะครับผม อ่ะก็กดจบไป ซึ่งมันก็จะนอนพักเป็นเวลาทั้งหมดหนึ่งวันนะครับผม คุณก็สามารถ รอไปได้นะครับผม อย่างที่สี่นะครับผมนั่นก็คือสิ่งก่อสร้างในเกมนี้นะครับผมอ่าเราไปดูกันเลยครับผมสิ่งก่อสร้างก็จะมีสิ่งก่อสร้างให้เราเลือกอยู่มากมายนะครับผมซึ่งสิ่งก่อสร้างนี้จะสร้างเงินนะครับผมเหมือนกับ กรงไดโนเสาร์นะครับผมที่เรามีซึ่งสิ่งก่อสร้างมันก็จะมีพวกประเภทโรงไฟฟ้าสวนสนุกโรงแรมแล้วก็พวกร้านค้าต่างๆนะครับผมคุณผู้ชมสามารถเลือกสรรแล้วก็จัดสวนได้ตามใจชอบเลยนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม อีกอันนึงนะฮะก็คือบูธนะครับผมเป็นอุปกรณ์บูธพวกเงินนะครับผมให้กับไดโนเสาร์แล้วก็สิ่งก่อสร้างของเรานะครับผม ซึ่งมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับผมว่ามันสามารถบูธได้เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผมมีอยู่หลากหลายนะครับ แล้วก็สิ่งก่อสร้างอีกหนึ่งอันก็คือเครื่องทำอาหารนะครับผมก็คุณผู้ชมคุณผู้ชมกดไปนะฮะแล้วก็กดตรงนี้กดตรงเงินครับผมมันก็จะสามารถสร้างอาหารเพิ่มได้นะครับผมแล้วคุณผู้ชมก็รอไปนะครับผมซึ่งเกมนี้มันจะใช้เวลาเป็นหลักนะครับผม อย่างที่ห้าที่ผมจะขอแนะนำนะครับก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกในเกมนี้นะครับก็อย่างแรกก็คือเรือขนส่งสินค้านะครับผมคุณสามารถนำสินค้าที่คุณไม่ต้องการนะฮะมาแลกได้ตามนี้เลยนะครับผมตามที่มันบอกเลยก็ถ้าเกิดคุณสนใจอันไหนคุณก็กดนี้ครับผมกดตรงนี้เลยฮะ อ่าคุณก็จะได้ไอสิ่งนั้นมานะครับแล้วก็อีกอันนึงก็อันนี้ก็กำลังจะใกล้เข้ามานะครับผมยังเห็นได้ชัดเลยฮะว่าแมมมอสจะเข้าใน ตอนไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต่อมาเป็น เอ่อที่กักเก็บนะครับผมคุณสามารถอย่างเช่น พื้นที่คุณเต็มนะฮะคุณสามารถคลิกตรงนี้แล้วก็เก็บมันไว้ข้างในได้นะครับซึ่งคุณก็สามารถนำมันออกมาตั้งเหมือนเดิมได้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายนะครับ อ่าตามนี้เลยนะฮะ เอมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกไหมนะ อืม ไม่มีแล้วครับผมสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีประมาณนี้อ่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็น เอ่อเสา รวบเงินนะฮะผมชอบเรียกอย่างนี้ซึ่งมันจะรวบเงินตามระยะที่มันกำหนดไว้นะฮะ เราไม่ต้องไปเก็บตามตัวให้เมื่อยเลยนะฮะ ประมาณนี้แหละครับผม เรื่องที่หกนะครับเรื่องจำเป็นในการ battle นะครับผมนั่นก็คือการแพ้ทางนั่นเองนะฮะคุณสามารถดูการแพ้ทางได้ในหน้าเลือกตัวละครเข้าสู้นะครับซึ่งการแพ้ทางมันก็จะบอกกันอยู่คือกินเนื้อจะชนะทางกินพืชพวกกินพืชจะชนะทางเจ้าเวหาพวกเจ้าเวหาจะชนะทางพวกเครื่องบกเครื่องน้ำและพวกเครื่องบกเครื่องน้ำจะชนะทางกินเนื้อนะครับผมมันก็จะวนลูปไปอย่างนี้นะฮะ อันเอออันต่อไปเป็นของพวกสัตว์ทะเลนะครับสัตว์ทะเลสัตว์ทะเลอ่าอันนี้ละกันเอ่อพวกน้ำลึกนะฮะจะชนะทางพวกมีกระดองพวกมีกระดองจะชนะทางพวกน้ำตื้นนะครับผมส่วนพวกน้ำตื้นนั้นจะชนะทางพวกน้ำลึกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมการแพ้ทางของเกมนี้ เรื่องที่เจ็ดนะครับ การซื้อขายในเกมนี้ การซื้อขายในเกมนี้จะใช้อยู่ทั้งหมดสามอย่างนะครับผม อย่างแรกที่ผมจะพูดก็คือเงิน เงินนะครับผมสามารถซื้อพวกสิ่งก่อสร้างได้นะครับผม พวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้ ไอ้พวกนี้ของฟรีนะ พวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้นะครับผม แล้วก็พวกบูธต่างๆนะครับ สามารถใช้เงินซื้อได้นะฮะ ส่วนต่อไป ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ นั้นสามารถซื้อไดโนเสาร์ได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขอไล่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ย ดองไว้เพียบ อ่ะ ดี เอ็น เอ นี่ครับผมตามนี้เลย ราคาก็จะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับผม สำหรับพวกแรนะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือในการซื้อไดโนเสาร์นั้นคุณต้องมีเลเวล ที่ ถึงด้วยนะฮะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหน อยู่ไหน อันนี้พวกฟิวชั่นนะครับผม เนี่ย ดี เอ็น เอ นี่นะครับผมที่ถึงนะฮะ คือคุณต้องชนะด่าน สี่สิบแปด ก่อนนะครับผม คุณถึงจะซื้อมันได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถซื้อได้เลยนะครับผม จะต้องมีเลเวลถึงด้วย อีกอย่างก็คืออันนี้สำคัญครับผม คือเงิน เงินนี่จะต้องเติมเอานะครับผม อ่า ตามนี้เลย แต่คุณไม่ต้องเติมก็ได้ครับผม เพราะว่าอีเวนต์นี้จะมีเงินแฝงมาด้วยนะฮะ คุณสามารถมีเงินเยอะแบบนี้ได้เลย ผมขอบอกเลยนะฮะว่าผมไม่เคยเติมเกมนี้เลยนะครับผม ซึ่งเงินทั้งหมดที่ผมมีก็เป็นการดองมาจากซองการ์ดพวกนี้แล้วครับผม ซึ่งเกมนี้จะมีอีเวนต์อยู่ค่อนข้างบ่อยนะฮะ สามารถร่วมสนุกได้ นะครับผม อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือซองฟรีนะฮะ ซองฟรี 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 อ่ะ เอาตรงนี้แล้วกันนะฮะ จะมาทุกๆหกชั่วโมงนะครับผม คุณสามารถเข้ามารับการ์ดฟรีได้นะครับผม ก็จะได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ของพวก วี ไอ พี นะครับผม เอาละฮะ เรื่องซื้อขายก็ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผม ผมว่าผมน่าจะพูดเรื่องของระบบของเกมนี้ไปหมดแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะฮะ แต่ก่อนจบนะครับผม ตามที่ผมได้บอกไว้ว่าผมจะมา battle นะครับผม ที่ผมค้างไว้อันนี้นั่นครับนะครับ อ่า อันนี้ครับผม boost ที่เราสามารถนำไปด้วยได้ สามารถพกไปได้อย่างละหนึ่งอันนะครับผม ผมขอใช้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่น่าจะเก่งมากนะครับผม บอท แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับผม บอทเองก็ถือว่าร้ายใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าเครื่องบกเครื่องน้ำนะครับผม หนึ่งตัว แล้วก็พวกกินเนื้ออีกสองตัว ดังนั้นที่ผมควรจะเอาไปก็คือ เจ้าเวหาอันดับแรกนะครับผม แล้วก็พวก ธาตุน้ำอีกสองตัวนะฮะ พกไปเลย ใช้เงินสามแสนนะครับผม ใช้เยอะมากนะฮะ เป็นการใช้ทรัพยากรที่สิ้นเปลืองมาก ลุยครับผม ลุยกันเลยฮะ เอาละครับผม มาอยู่ในสังเวียนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับผม อย่างที่จะเห็น อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ ว่าพวกที่ชนะทางจะมีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่า ผมขอบูตก่อนนะฮะ ผู้ที่เริ่มที่หลังจะได้ boost เพิ่มหนึ่งนะครับ อ่า มันโจมตีผมมาสองครับผม อ่า ไม่สะทกสะท้านฮะ เพราะว่าพลังมันน้อย อ่า boost ที่เรียบร้อย นี่ครับผม เกจพลังนะฮะ จะเพิ่มขึ้น ซึ่งหนึ่งอันจะเพิ่มหนึ่งนะครับผม สองอันก็จะเพิ่มที่ทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับผม แต่ก็คูณไม่มากเท่าไหร่ อีกอันนึงผมขอเอา boost แล้วกันนะครับ บักเผื่อล้มลงไป สไปโนซอรัสครับผม เลเวลสี่สิบ ว่ายังไงเราเพื่อนสไปโน เย็นสิเพื่อน อ่ะ ก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้คุณก็ต้องเดาแล้วครับผมว่ามันใช้ป้องกันหรือมันใช้ boost นะฮะ อันนี้ผมขอเท boost ทั้งหมดเลยนะครับผม มันใช้ป้องกันนะ อ่า เกรดของมันมีสามนะครับผม มันเทมาหนึ่ง ปัก โอ้ย เริ่มเจ็บ อ่า แต่ผมมีทั้งหมดสี่อันนะครับผม boost เป็นแปด boost สูงสุดของเกมนี้คือแปดนะครับผม อ่า ผมขอลบ boost ก่อนนะฮะ ลบ boost ของมันไปหนึ่ง ผมขอใช้ทั้งหมดหกอันนะครับผม เอาไว้เผื่อมันใช้ป้องกันด้วย ป้องกันสองครับผม โจมตีเข้าไปสิ สองพันหกครับ ลงลงไปแล้ว ตัวนี้ ต้องขออภัยครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ ว่ายังไงล่ะเพื่อน เทมาหมดเลยเหรอ บัก โอ้มันเทมาหมดเลยครับผม แต่ไม่ต้องตกใจไปฮะ เรายังเหลืออีกสองตัวครับผม เมื่อมันปล่อยไปหมดอย่างนี้ครับผม เราทุ่มไปเลยฮะ มับ อืม ล้มลงไปแล้วครับผม winner ครับผม อ่ะ การต่อสู้ในเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม อาจจะไม่ค่อยดูหวือหวาเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็สมเหตุสมผลกับการที่พวกมันเป็นไดโนเสาร์นะครับ อ่ะ ต้องสู้อีกสองรอบครับผม เพื่อที่จะได้การ์ดนะครับ อ่ะ ศัตรูตัวเดิมเลยครับผม แต่จะมีพวกแรเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็มันก็ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งไดโนเสาร์โหดผมมันค่อนข้างน้อยนะ ดังนั้นผมก็ต้องใช้ตัวเดิมครับผม เทอราโนดอนนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่ง อ่า ธาตุน้ำไปเผื่อ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งผมขอปล่อยไม้ตายครับผม ไทแรโนซอรัส อ่า ลืมพก boost ไปด้วยนะครับผม ต้องพก boost ไปด้วย นั่นแหละครับผม confirm สามแสนอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีเพื่อนเอ๋ย เจอกันอีกแล้วนะ ว่ายังไงล่ะ ผมขอ boost แบบเดิมครับผม เอาไงดีล่ะเพื่อน มันเปลี่ยนตัวครับผม การเปลี่ยนตัวนั้นจะต้องใช้พลังหนึ่งครับผม ถึงจะสามารถเปลี่ยนตัวได้ มันเปลี่ยนผมเปลี่ยนมั่งครับผม เอาตัวที่เราชนะทางไป บูทสองไปเลยครับ เสี่ยงไปเลย นี่แหละครับผมตัวแร หลายๆคนอาจจะคิดว่าสำหรับเกมนี้คนเติมคือผู้ชนะนะครับผม มันก็มีค่อนข้างจะมีส่วนนะครับผม แต่ผมจะไม่ค่อยต่อสู้กับคนอื่นเท่าไหร่นะครับผม รู้ว่าตัวเองไม่ค่อยชนะ เทหมดแล้วครับผม ว้าสองพันสองตายครับผม ตัวแรไปแล้ว สไปโนซอรัสเลเวลสามสิบเก้า เป็นพวกกินเนื้ออีกเหมือนกันครับผม แพ้ทางนะครับ ยังไงล่ะเพื่อน มันปล่อยมาห้าเลยครับผม อือหือ งับงับปุ่มฝัก เออ มันปล่อยมาห้าเลยครับผม ปล่อยมาห้าอย่างนี้ก็สวยสิพี่ อ่าบูทไปครับผม ใช้แค่สองพอครับผม มันตายแน่นอนอยู่แล้ว มันปล่อยไปห้าขนาดนั้น ที่เหลือเราเทบูทไปเลยฮะ อย่างนี้แล้วครับผม เอ ไอ มันไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเกิดมันฉลาดก็ฉลาดมากๆเลยนะครับผม ผมเสียท่าให้มันมาหลายรอบแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วครับผม เราชนะทางได้เปรียบแน่นอนครับ มันเทมาหมดอีกเหมือนเดิมครับผม ไม่ตายนะครับ บูททั้งหมดเจ็ดอัน เกมนี้นะครับผม ถ้าเกิดคุณกดโจมตีอยู่ที่เจ็ดหรือแปดนะครับผม จะมีแอนิเมชันในการโจมตีนะครับผม อ่ะเราลองไปดูเลยฮะ โจมตีไปเจ็ดครับผม นี่แล้วผม แอนิเมชัน ขวดไป ขวดไป เก้าพันสี่ Victory ครับผม เอาละครับผม ครั้งสุดท้ายแล้วฮะ เรามาลุยกันให้จบๆไปเลยนะครับผม อ่า ได้ ดี เอ็น เอ มาสี่ร้อยครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลย เป็นพวกเดิมครับผม แต่จะมีธาตุน้ำตัวนี้มาเพิ่มนะฮะ ดังนั้นผมก็ต้องเอาเทอราโนดอนไปอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่าครั้งนี้จะใช้ไทโนซอรัสไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันมีธาตุน้ำ ไทโนซอรัสผมจะเสียเปรียบ อ่า กดตัวนี้ไปอีกครับผม อีกตัวหนึ่งผมเอา ตัวนี้เป็นการฟิวชั่นระหว่างไทรเซราทอปกับสเตโกซอรัสเลเวลสี่สิบทั้งคู่นะครับผม ไม่ต้องแปลกใจ ส่วน boost ก็เหมือนเดิมครับผม เอา boost ปกติไป แต่แต่ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ผมไม่ได้กด boost เลยนี่หว่า <laughs> ยังไม่ค่อยชินกับระบบนี้เท่าไหร่ครับผม เอาละครับผมศัตรูตัวเดิมครับ ส่วนใหญ่มันจะให้เราเริ่มก่อนนะครับผม ดังนั้นผมกด boost ไปครับ ยังไงล่ะเพื่อน เทหมดอีกแล้วเหรอ ฝาก สกิดสกิดครับผม ขอเพิ่ม boost ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปสองครับผม แล้วก็ boost เพิ่มอีกหนึ่ง อืม ตายเหมือนเดิมเพื่อนเอ๋ย สไปโนซอรัส เลเวลสามเก้า ยังไงล่ะเพื่อน หนึ่งครับผม ดังนั้นมันจะเหลือชาร์จอยู่แค่หนึ่ง เราสามารถเทได้ครับผม บวก boost เพิ่มอีกหนึ่งครับ ผมเทไปสามครับผม เพราะว่ามันเหลือป้องกันแค่อันเดียว ยังไงก็ตายครับ เท boost เหมือนเดิม มันไม่ป้องกันครับ แสดงว่ามันกด boost ตัวสุดท้าย เลเวลสามสิบเก้าครับผม อันนี้คือของ rare เลยนะฮะ ของ rare เลเวลสี่สิบ มันค่อนข้างจะใช้ ดี เอ็น เอ ค่อนข้างเยอะ มันเทหมดเลยครับผม นี่ครับผม ผู้ชมดูของผมฮะ ตัวนี้ของผมแค่เลเวลยี่สิบ ของมันเลเวลสามสิบเก้า แหม่ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ดูดีเลยทีเดียวเชียว เทไปหกเหมือนเดิมครับผม ยังไงก็ตาย อืม นอนครับผม victory ครับ เอาละฮะ สู้ครบทั้งหมดสามรอบแล้วนะครับผม เราก็จะได้การ์ดที่มันให้ต่อสู้นะครับ นี่กดไปเลยครับผม ได้อะไรบ้างเอ่ย โอ้โห เออ ดี เอ็น เอ อัลโลซอรัส นะครับ ซองต่ออ่า ได้ เอ่อ แต้ม วี ไอ พี อีก หกสิบห้า นะครับ ซองต่อไป ว่าไง สิบ โอ้ ได้ของธรรมดามากครับผม ได้แต้มอีกแล้ว ซองสุดท้ายครับผม จะได้อะไรดีไหม ดี เอ็น เอ ได้ตัวเดิมครับผม <laughs> ก็ได้อโลซอรัสมาก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ อ่า ก็เหลือต่อสู้นะครับผม เอาไว้ข้างหน้าละกัน เอาละครับผม ทั้งหมดนี่ก็เป็นระบบแล้วก็ความรู้นะครับผมของเกม Jurassic World นะฮะ ขอบคุณทุกๆคนที่ดูคลิปของผมตั้งแต่แรกจนจบด้วยนะฮะ ผิดพลาดตรงไหนสามารถติชมกันได้นะครับผม ถ้าพูด ถ้าพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวเราลาไปด้วย คาโนทอรัสละกันนะครับ เอาละฮะ อ่า ขอ ขอ ขอพูดอีกรอบนะครับผม พวกเรากันที่คาโน สวัสดีครับ